เพื่อนๆเยอะมาก มีเยอะมาก โอ้ยมีเยอะมากเลยคุณ ทัวร์วันเดียวคงไม่หมด เดี๋ยวพาไปตัดกระสอบดีกว่า จะมาเปิด oversize เหมือนเดิมนะฮะ ช่วงนี้เขาบอกว่าไซส์แบบไซส์ใหญ่ พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเป็นไซส์ที่ อุ้ยเขาก็ขายกันได้นะ เราก็จะมา test กระสอบอีกหนึ่งป้ายเหมือนเดิมไม่เคยไม่เคยเปิดไม่รู้จักเหมือนกัน คือป้ายนี้เลย F J นะฮะ Vintage T-shirt สองร้อยตัวของโกดัง จี เค เอส เอ็ม
Action.
นี่ นี่ เสียงตื่นเต้น นี่
ดูนะฮะ เป็นแนวทางเนาะดูเป็นสเปคงานให้กับทุกคนนะว่าเออเป็นไงบ้างนะ มานำเสนอแนวทางเนาะหลากหลายให้กับเพื่อนๆทุกคนแล้วกันเนาะอามาจ้าทุกคนที่โกดังแถวสุขสวัสดิ์พามาดูสเปคงานของป้ายจากป้ายนี้จ้ามาดูซิว่าความแตกต่างจากป้ายดังหรือเปล่านะทำที่ตลาดนกคูกเดี๋ยวมาดูกัน ป้ายนี้ว่าเป็นงานเป็นไงบ้างเนาะราคาก็หมื่นหมื่นต้นๆเนาะตัวแรกนะจ๊ะก็เป็นงานเนาะก็ถือว่าเป็นงานขายทั่วไปเราจะไม่แยกกันเหมือนเดิมนะว่ามีงานหัวกี่ตัว งานขายแล้วก็งานเกรดพวกงานน้ำสองนะกี่ตัวนะเสื้อทีมเหรองานทีมเหรออุ้ยสี สีสวย จะมีหัวเดือดไหมทุกคน เดี๋ยวมารุ้นกันนะ oversize ส่วนใหญ่นะฮะก็น่าจะ Start เอ็กซ์ แอล เดี๋ยวมาสรุปกันนะว่าเอ๊ะมันจะเหมาะกับใครเนาะว่าตลาดนัดหรือจะขายออนไลน์ ดูดูกันไปเพลินๆทุกคน แล้วก็ลองตัดสินใจดูนะเหมาะไหมกับงานสภาพแบบนี้ ขายที่ไหนอย่างไรเนาะอ่าฮะวง มาแล้วตัวหนึ่งตัวหนึ่งเป็นป้ายปั๊มคอ ถ้าอาตีไปตัวนี้ ช่วยช่วยกดคำนวณหน่อยกลมๆนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะฮะต่อตัวนะแล้วคุณก็ไปบวก บวกนู่นบวกนี่ อืมอ๋อใช่ อันนี้หนังนะหนังแต่ถือว่าต้นทุนก็ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนี่ก็ถือว่า ยกยกกระสอบเท่านั้นนะ ไม่มีขายแบบคัดน้ำน้ำแรกไม่มีนะ ที่นี่คือยกลูกเท่านั้น อ่านลายสวยฮะเพื่อนๆอืมเป็นลายวันพอยต์นี้งานดีเนาะสีสภาพใหม่กริบ The future is war เกม อืม มาครับลายพราง หูนี่ขายได้เนอะราคาสองร้อยสามร้อย แต่ว่านี่คือราคาสองร้อยสามร้อยนี่ อู้คุ้มเนอะตัวหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบ แต่ต้องขายเป็นเนาะขายให้ถูกแหล่งอะ ปึ้ง จะมีไหมเนี่ยหัวโดดมีไหม ไม่รู้ ก็ให้ทุกคนดูแล้วก็วิเคราะห์เอาเองเป็นไงบ้าง กับป้ายนี้เนาะจริงๆถ้าสมมติว่ามีแหล่งขายเนาะ มีแหล่งขายแบบตลาดนัดมีกลุ่มลูกค้าอยู่เนี่ยนิวคิดว่า มีร้านอันนี้คือสามารถ ขายได้ อืม ไม่เหมาะ ไม่เหมาะกับออนไลน์แน่นอน ออนไลน์ต้องป้ายส้มคุณ อวตารมา ดีหน่อยดีหน่อย ลายสวยเนาะ Transformer อ๋อหนัง ใหม่มากเลย อะไรอะ นักร้องนักร้องเอ้ยแต่พิมพ์แบบหัวกลับอะเออสวยดี อุ้ย ลายสวยเนาะ ครึ่งกระสอบแล้วฮะทุกคนนี่ให้ดูครึ่งกระสอบแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อไปนะฮะมาลุ้นกันต่อไปว่าจะมีหัวเดือดอะไรหลุดหลุดไหมเอ้า น่ารัก เปิดมาครึ่งกระสอบแล้วนะเนี่ยก็ถือว่าสภาพนะสภาพงาน ใหม่อ่ะสีสดเนี่ยคือไปซัก ซักหน่อยหนึ่งหรือจริงๆถ้าสมมติว่าคุณไม่ซัก ก็ได้นะฮะก็อาจจะรีดด้วยเตารีดไอน้ำเพื่อให้เสื้อมันคลายตัวมันดูเรียบสักหน่อยหนึ่ง อุ้ยลายพาสเทลอู้อู้ตูน บ้านนี้เคยเปิดบ่อยไหมเปิดรีวิวบ่อยไหมอ๋อไม่เคยเหรอ คุณดูสีคือสีสด สีสดมากอ่ะ อุ้ยลาย อุ้ยลายมัน ลายเต็มเต็ม งานขายหัวหน่อยนึงเนาะ ส่วนใหญ่ลายพวกตัวนี้ก็คือเป็นงานงานจัดเซตออเดอร์นะ สภาพงานดีมาก โอ้ย ลายมัน
Wow.
อีกแป๊บนิดนึงก็หมดละ โอเค ตัวนี้ ตะเข็บเดียว โอ้ป้ายดีด้วยฮะ งานจัดเซตออเดอร์นะ ถ้าสมมติว่าคุณคิดว่าอยากจะ save ต้นทุน แต่จริงๆเนี่ยยกลูกก็ราคาก็คือ ตีเป็นเฉลี่ยกลมๆนะฮะ ก็คือตัวหนึ่งก็ตกอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาท นี้อ่ะกองนี้อันนี้คือเป็นน้ำสองนะ อันนี้คุณอาจจะไปขายตัวละหกสิบ สอง สองตัวหนึ่งร้อยก็ได้ ได้ละฮะ Hard Rock ได้ตังค์งานออเดอร์ฮะ Hard Rock โปเกมอน ไหนวะ ฮะ หมด เรียบร้อย ถือว่าเป็นลายที่ขายได้นะ ก็คือหัวก็เดือดสุดแล้วฮะของกระสอบลูกนี้ แล้วก็ถือว่าเป็น งานขายรองๆนะ กองนี้ก็เป็นงานขายทั่วไปนะฮะ เป็นพวกลายออเดอร์ ลายตกปลา ลายรถนะฮะ ลายมัน ลายมัน นะฮะ กองนี้ก็อาจจะขาย ได้อยู่ที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วส่วนกองสุดท้ายเป็นงานน้ำสองนะฮะ เพื่อนๆ พวกนี้ก็คุณไปขายเนี่ย ขายตัวหนึ่ง หกสิบบาท สองตัวร้อยอะไรประมาณนี้นะฮะ ถ้าขายในออนไลน์นิวคิดว่าอาจจะ ขายยากนิดนึง เพราะว่าไม่มีลายแบบลายหัวเดือด จัดๆอาจจะขายลำบากหน่อย อาจจะไม่เหมาะกับการประมูล คลิปหน้านะจะพาไปที่ไหนเนาะ จะพาไปดูอะไร พาไปคุยกับใคร เปิดกระสอบป้ายไหน มีป้ายไหนแปลกๆ ก็เดี๋ยว ถ้ามีก็จะมานำเสนอ อย่าลืมติดตามด้วยกันนะ โอเค วันนี้ไปละ บ๊ายบาย